เลย โอเค อืม ตุนเก็บไปได้สองตะกร้าแล้วนะคะ แบบไม่ห่อนะ ไม่เคยเจอปัญหานี้เลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ ตูนห่างหายไปนานทุกคนตูนมีข่าวอัปเดตมาบอกนะตูน เอสเอ่อวีซ่าเอจูตูนผ่านแล้วนะทุกคนนะวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์เรากำลังออกจากบ้านที่คาซาวกะเพื่อมุ่งหน้าไปจังหวัดคากาวะที่เป็นสวนใหญ่ของเรานะคะสวนบิวะ ก็คาดการไว้ว่าจะเก็บเกี่ยวช่วงวันที่สามถึงวันที่สาม สี่ ห้า ห้ามิถุนายนนะคะก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์นะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเก็บเกี่ยวบิวะได้หรือเปล่าแล้วเมื่อเมื่อวาน กับเมื่อวานซืนนะคะพายุเข้าไต้ฝุ่นเข้าแล้วทุกคนก็คือฝนตกทั้งอาทิตย์ก็จะไปดูสภาพบิวะก่อนนะคะว่าเป็นยังไง โอเคไปกันค่ะ
Because beautiful man. I wanna park and take picture around here.
わかりました。
Mm, it's small. But it stopped, so I just put.
พวกตูนมาถึง บ้านประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ เมื่อเช้าคุณพ่อแอบไปเก็บที่สวนมาแล้วค่ะทุกคนส่วนหนึ่ง อย่างแรกเลย แกะบิวะออกจากถุงแล้วก็ค่อยมาคัดทีหลังนะคะ โอ้ยทุกคนปีนี้ตุนขายในราคาห่อไม่ได้จริงๆอ่ะ ตุนต้องทักลูกค้าไปใหม่นะคะว่า ไม่มีไม่มีเกรดแบบห่อแล้วนะ เพราะตุนตัดตัดใจขายใน ในเกรดแบบห่อไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะว่า ผิวมันผิวผิวไม่สวยอ่ะ เราเป็นเจ้าของสวนเราต้องรับสภาพนะคะ ไม่ไม่อยากให้ลูกค้าได้ของไม่ดีไป แล้วก็คิดว่าสวนของเราแบบไม่รักษาคุณภาพเนาะ ก็จะบอกลูกค้าไปตามตรงว่า รับได้ไหมจะคิดราคาแบบ แบบบิวะเกรดไม่ห่อนะคะ ถ้าลูกค้ารับได้ก็จะ confirm order แต่ถ้ารับไม่ได้ก็ ขอขออภัยด้วยนะคะ cancel order ได้นะ ไม่อยากให้ลูกค้าได้ของไม่ ไม่ได้คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปทาน แต่รสชาติอะไรพวกเนี้ยอร่อยเหมือนเดิม แต่แค่ลูกค้าคนที่ซื้อแบบห่อเขาก็อยากได้แบบที่ลูกสวยผิวสวยเนาะทุกคน ขนาดคัดมาแล้วนะทุกคน ไม่เคยเจอปัญหานี้เลยอะ มีเนี่ยแหละที่โดนพายุเข้าอะ เนี่ย ท้อใจเลย โอเคค่ะทุกคนหลังจาก confirm กับลูกค้าแล้วลูกค้าทุกคนยืนยันนะ <laughs> ยืนยัน รับนะคะ ก็มานั่งแพ็คนะ ก็ แพ็คก็เหมือนปีวิดีโอปีที่แล้วเลย ตัดขั้วเขาออกนะคะ แล้วก็แพ็ค ใช้ bubble รองนะ ก็เดี๋ยวต้องจะเดี๋ยวตุนจะต้องเดี๋ยวตุนจะต้องรีบแพ็คก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า ใกล้จะมืดแล้วตุนพยายามจะแพ็คให้เสร็จวันนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตุนมีสอนคลาสอาหารไทยนะคะ มีการเป็นวันทดลองคลาสอาหารไทย เราพยายามจะ เอ่อแพ็คให้เสร็จประมาณครึ่งหนึ่งอะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปส่งของล็อตแรกกันนะครับ เพราะว่าตูนไม่อยากวาง หลายๆชั้นเนาะเพราะบิวะเขาบอกวางเนาะตูนก็จะไปส่งทีละ ไม่เยอะ ทยอยทยอยส่งเอานะคะ เดี๋ยวมาแพ็คกันต่อ โอเค ต้องรีบไปก่อนไปรษณีย์จะปิดเพราะว่าวันอาทิตย์เขาเปิดจนถึงแค่บ่ายสามไป โอเคค่ะทุกคนอันนี้ตูนเก็บไปได้สองตะกร้าแล้วนะคะ แบบไม่ห่อนะ ก็ยังเหลือเพียบเลยอะแบบเยอะ เยอะมากอะแต่ว่า ไม่ไหวแล้ว เราเก็บแค่ พอออเดอร์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยว จะปาพาไปรีวิวรสชาตินะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตูนเด็ดมาหนึ่งพวงนะคะเดี๋ยวตูนจะซูมให้ดูใกล้ๆนี่นะ บิวะแบบไม่ห่อนะผิวเขาก็จะไม่ได้สวยนะคะ แต่ข้างในเหมือนกัน เลย โอเค เขาจะมีขน บิวะเขาจะมีขนคล้ายๆกับ พีชนะคะทุกคน ก็ ภาษา อังกฤษเรียกว่า loquat แล้วก็ ไทยน่าจะรู้จักในนามปีแป่นะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นเรียกว่าบิวะ สรรพคุณมากมายโพเท เอ่อสรรพคุณมากมายเลยนะคะ แต่ตัวจะแปะสรรพคุณให้ อืม หวานฉ่ำ ในอนาคต กำลังดูพันธุ์อื่นมาลงด้วยนะคะ คาดว่าน่าจะเป็น คาดว่าในอนาคตจะเปิดเป็นสวนให้ทุกคนแบบมากินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ถ้าคุณป้าที่เช่าเราไม่ได้เช่าต่อแล้วตูจะเปิดเป็นสวนแบบบุฟเฟ่ต์ให้แบบให้คน เข้ามากินเพราะว่าจะให้ตูนทำ เก็บเกี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตูนคิดว่าพวกตูนทำเองกันไม่ไม่น่าจะไหวก็เลยกะจะเปิดมาให้ เอ่อนักท่องเที่ยวเข้ามา ทานแบบบุฟเฟ่ต์เอานะคะ ก็จะแบบลดคนในการเก็บเกี่ยวได้นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละเพราะว่าตอนนี้คุณป้าเขาก็แก่แล้วเนาะคุณป้าที่เช่าเราจะว่าคุณป้าก็ไม่ได้เพราะว่าคุณป้าอายุแปดสิบสี่แล้วอะทุกคน เรียกว่าคุณยายดีกว่าเนาะคุณยายที่เช่าสวนเราก็แบบค่อนข้างอายุเยอะแล้วคุณลุง คุณตา เกิดเหตุการณ์อะทุกคนแบบ คุณตาที่เป็นสามีคุณยายนะคะปกติตูจะเจอท่านทุกปีทั้งท่านสองคนเวลาตูมาเก็บใช่ไหมก็จะเจอท่านทุกปีแกก็จะเก็บมาให้ตูนแบบที่ต้นที่ที่ท่านเช่ากันอะเขาก็จะเก็บมาให้ตูนบ้างนะคะ แต่คุณตาปีนี้คุณตานี้ทุกคน เหมือนท่านทำงานหนักแล้วเส้นเลือดในสมองแตกตอนที่ทำสวนนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเจ้าชายนิทราอยู่ ตอนแรกคุณยายอ่ะ จะปล่อยคุณตาไปเพราะว่าคุณหมอถามแต่เหมือนคุณยายยังทำใจไม่ได้เนาะ ปีนี้ก็เลยยังเห็นว่าบิวะหลายจุดอะหลายต้นเลยอะที่ยังไม่เก็บแบบที่ห่อ ที่ห่อถุงไว้แต่ยังไม่เก็บเพราะว่าคุณยายอะท่านไม่มีเวลาท่านก็แบบ มีอะไรเกิดขึ้นหลายๆอย่างกับคุณตาท่านนะคะทุกคน ก็นั่นแหละ แต่ว่าตูนน่ะก็ไม่กล้าไป แตะต้องของของท่านเนาะเพราะว่า ก็เป็นในส่วนของท่านท่านเช่าเราแล้วอะท่านเช่าแล้ว แล้วเราจะไปเอาของเขาก็ไม่ได้ไงทุกคน ว่าประมาณนี้ เป็นห่วงคุณยายอยู่เหมือนกันนะ ปีนี้ยังไม่ได้เจอหน้าคุณยายเลยอะปกติจะเจอทุกปีเลยอะ มามาดูแบบใกล้ๆ แต่ว่าตุนทำวิดีโอบิวะทุกปีถ้าสมมติ ใครอยากเห็นแบบซูม close up ใกล้ๆมีนะคะลองไล่ไปดูในปีเก่าๆ ปีนี้ตุนอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายแบบละเอียดยิบมากนะเพราะว่าเรามีงานเยอะมากๆนะคะ โอเค โอเค เมล็ดต้องเอาออกนะคะเมล็ดไม่สามารถทานได้ อืม ตุนกินทั้งหมดจะหกลูกแล้วอะ หกลูกเนี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตอะประมาณห้าร้อยเยนแล้วนะ ห้าร้อยเยนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วอะทุกคน ราคาแพงนะคะบิวอะ แต่ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนจริงๆแล้วก็ต้องขออภัยด้วยว่า บางออเดอร์เราไม่สามารถรับได้จริงๆนะคะเพราะว่า อืมไม่พอไอ้นี้ สินค้าไม่พอค่ะ แบบแบบที่ห่อสินค้าไม่พอ ก็เลยรับออเดอร์ไม่ไม่ได้จริงๆ แล้วจะให้ไปเอาของคุณยายเขาก็ไม่ได้ ตอนแรกกะจะขอติดต่อคุณยายซื้อของคุณยายมาขาย แต่ว่ายังไม่เจอคุณยายไงทุกคนไม่รู้ว่าท่านอยู่โรงพยาบาลกับคุณตาหรือเปล่า โอเคค่ะทุกคนวิดีโอสวนบิวะก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านแบบ ลูกค้าทุกคนมากๆเลยอะลูกค้าบางรายก็เป็น อย่างพี่เก๋อย่างเงี้ยก็เป็นลูกค้าตูนมาประมาณสามปีสามปีหรือสี่ปีนะตูนลืมแล้วว่าพี่เก๋ สามปีปะสามปีแล้วนะคะ แล้วก็พี่ปาเป็นลูกค้าตุนสองปีแล้ว แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าขอออเดอร์ในปีต่อๆไปก็คือแบบดีใจมาก แล้วมีลูกค้ารายใหม่แบบมามาเพียบเลยแล้วลูกค้าแบบรายใหม่ๆก็บอกน้องมีผลไม้อะไรในสวนบ้างตุนก็เลยบอกว่าปีนี้ตุนเพิ่งลงสวนเอ่อเพิ่งลงผลไม้อื่นๆไปนะคะ ต้องรอ สามถึงห้า ปี พี่เขาก็บอกว่าปีอื่นๆนะถ้าสมมติมีผลไม้พันเอ่อผลไม้ชนิดอื่นอ่ะติดต่อท่านไปได้เลย เพราะว่าสนใจคืออยากเป็นลูกค้าสวนเรา ขอขอบคุณมากๆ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 จริงๆไม่รู้จะไม่รู้จะพูดคำไหนแบบดีใจดีใจทุกดีใจจริงๆอะมาอยู่ญี่ปุ่นสามปีแล้วก็แบบสามปีกว่าแล้วแบบได้ทำอะไรมากมายแบบได้งานประจำทำสวนคลาสสอนอาหารแบบถ้าทุกคนติดตามตูนมาตั้งแต่ปีแรกยันปีนี้จะเห็นว่าตูนเปลี่ยนแปลงเยอะมากพัฒนาแบบในทุกๆด้านนะตูนก็แบบทั้งอาจารย์ทั้งครอบครัวสามีแบบทุกคนแบบภูมิใจในตัวตูนมากแบบเซนเซเซนเซตูนคือแบบปลื้มมากเลยลูกศิษย์แบบลูกศิษย์ฉันทำอะไรได้หลายอย่างแบบอาจารย์ภูมิใจมากจนอาจารย์บอกเดี๋ยวคลาสสอนอาหารนะอาจารย์อาจจะมา <laughs> โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ